สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม XOBAZJR กับเกม LINE RANGERS นะครับ ตอนนี้มันดึกมากนะครับผมอาจจะพูดดังมากไม่ได้นะครับผมไม่รู้เหมือนกันนะ หวังว่าคลิปจะเสียงไม่เบาเกินไปนะครับ วันนี้นะฮะผมก็จะมานี่ สุ่มนะครับผมเกียร์ฮาโลวีนนะ2อันเลยนะครับผมเดี๋ยว เรามา ดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เกียร์อะไรนะครับผม ที่อยากได้ก็จะมีเกียร์หูกระต่ายปะหูกระต่ายที่คาดหัวกับ ชุดนะครับผม แต่อยากได้ชุดมากกว่านะ มางั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มหาเกียร์ใช้กันดีกว่า ขออย่าเป็นเกียร์โจมตีอ่ะไม่ชอบเลยนะครับผม นี่ครับ ชิ้นแรกนะครับผม ชืบเอา เดี๋ยวเฮ้ย เอ้ยได้อยู่นะครับ ที่คาดผมหูแมวนะฮะ ต่อไปครับขอ อยากได้ อึ๊บอยากได้ ขอชุดหน่อย อยากได้ชุด โอ้โห2อันติดนะครับผมบอกว่าอยากได้มันก็ให้หมดเลย2อัน เช็คก่อนนะว่าใส่ดีไหม นะครับคือผมคงไม่ได้ใส่ให้นะ เกียร์7ดาวนี่ก็ ใส่อยู่ไงถ้าใส่ปุ๊บไอตัวนี้ใช้แร่เยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นแต่ก็ไม่อยากให้มันเลย 1,000 นะ มันใช้แร่เยอะครับ เอา มันเป็นชิ้นนี้ดูผิดอีกเอาล่าสุดนี่ดูงี้ก็ได้ มีอะไรเนี่ยลดเวลาหลบหลีกเคลื่อนที่คือมันก็ดีอะนะ คือเกียร์มันดีไปแต่แบบ ผมจะใส่แทนอะไรวะ <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่าตัวไหนวิ่งช้าวิ่งไวนะครับ ผมต้องเน้น เอาตัวที่วิ่งไวมากๆตัวนี้วิ่งไวมากเลยครับ โอ้โหแล้วไม่มีตัววิ่ง ไม่มีตัวบัฟวิ่งเลยอะ โอ้ใส่ไม่ได้เลยครับผมนะถึงได้มาก็ใส่ลำบาก คงไม่ได้ใช้นะครับผมเกียร์ฮาโลวีน2ชิ้นเนาะไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยว อนาคตนะครับผมคงได้ใช้กับพวกตัว buff อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมไม่มีเลยไงตัว buff หน้าป้อมที่โหดๆนะครับและอีกอย่างคือแบบบางตัวมันก็มีพวก เกียร์ใส่อยู่แล้วเนาะโอเคนะครับมา PVP กันดีกว่านะครับผมก็เป็นธรรมเนียมของการทำคลิป LINE RANGERS ไปแล้วนะ ทำคลิปอะไรต้องเล่น PVP อะไม่รู้เหมือนกัน มันต้องมีนะครับคลิปมันจะได้ยาวๆนะคือหลายๆคนบอกอยากให้ผมทำคลิปยาวๆก็เลยแบบ มาเล่น PVP โชว์แล้วกัน คือที่แรกผมก็ไม่อยากจะเล่น PVP หรอกนะครับผมแบบหมายถึงว่าเวลาลงคลิปอะแต่ว่าคนดูขอไงว่าแบบ คลิปมันสั้นไปอะไรเงี้ยอยากดูแบบยาวๆสัก10 นาทีขึ้นไปอะไรเงี้ย ผมก็แบบทำยังไงดีนะ ก็เลยเล่น PVP ซะเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่เข้ามาดู ช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็อาจจะเห็นผมแบบ เล่น PVP ทุกคลิปเลย นะครับผมก็ปกตินะอยากให้มองว่าเป็นเรื่องปกติในช่องผมนะ โอเค ไม่รู้เหมือนกัน แต่ช่วงนี้คนดู Ranger น้อยมากนะครับผมเพราะว่าผมลงคลิปเกม The Spike จะเป็นส่วนใหญ่นะ แต่ว่าคนติดตาม ครึ่งนึงนี่ก็เป็น LINE Ranger เหมือนกันนะแต่เขาแค่ไม่ได้กดกระดิ่งมั้ง ก็เลยไม่ได้ดูคลิปผมนะครับผม แต่ผมก็ลงคลิป LINE Ranger ตลอดนะแต่แค่แบบลงน้อยไงเมื่อก่อน โอเคครับผมต่ออีก2ตาฮะ นี่ โดน เหมือนอยากได้นัตสึโคตรเลยจริงๆ <laughs> คือผมอยากได้นัตสึจริงๆอะนะ เนี่ยมันพัดมาว่ะ เอาว่ะไอ้หนุ่ม เขาเอาเรื่องว่ะ โอ้โหเอาว่ะ ยังไงอะ เราก็พัดออกไปดิยังไงอะ ไปพัดออกก็ซวยสิ ผมก็ลังผมมาลีลาเกินนะครับนี่แชร์ไปก่อน ไม่ทำแบบนี้ก็แพ้นะฮะ เราต้อง พลิกสถานการณ์ได้ไหม พลิกได้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไงพลิกสถานการณ์นะครับผม งงดิอยู่ดีก็พลิกมาชนะเอางงดิงง นะครับโอ้โหสตันอย่างไกลเลยตัวอะไรวะอ๋อเอลิสเขามีผลักกระเด็นลืมไป ไม่ใช่ว่าผลักไกลนะครับมันผลักไปข้างหลัง เมื่อกี้พูดผิดนะครับไม่ได้สตันไกลแต่ผลักไปข้างหลัง โอ้ อะไรเมื่อกี้บอกผมบอกอะไรไม่ใช่ผลักไกลแต่สตันไปข้างหลังอะไรเมื่อกี้ ผมจะพูดผิดนะหรือเปล่าวะ ช่างมันละกัน เมาไปหมดแล้วตอนนี้ผมง่วงไงนะครับเบลอนะครับผมเบลอ โอ้โหดูนัตสึแม่งแบบ อะไรวะเนี่ย แม่งวิ่งไวโคตรนะครับกดหน้าป้อมเลยไอ้เวน แต่ก็นะฮะธรรมดามันก็ทำอะไรไม่ได้บางนู้นก็นั่นแหละโดนเราจัดการนะครับผม เนี่ยดูดิโคตรโกงอ่ะนี่ ดูฮะคือผมอยากให้ดูจริงๆไอตัวเอลิสนะครับเอ๊ะเอลิสเหรอ เอลซ่าดิ <laughs> พูดผิดอีกแล้วตัวเอลซ่านะว่าแบบ damage แม่งแรงมากนะครับผม มันปามีด ใส่ฝั่งตรงข้ามตายตายเอาตายเอาคือแบบมันโกงอะ ดูดิ แต่ก็มีตัวอื่นด้วยแหละตัว damage ผมเยอะนะครับทั้งเอลิสทั้ง เอลซ่านะครับผมแถมมีนัตสึมิ นาซึมิ นาซึมิอะไรวะ พูดผิดอีกแล้ว ตัวอะไร มันชื่ออะไร ชิโนบุ นาซึมิมันอะไร นาซึมิกับชิโนบุแม่ง ชื่อแม่งไม่เหมือนกันสักนิดนะครับผม <laughs> พูดมาได้ยังไงวะเนี่ย ผมแบบ เอ็นนาซึมินี่มาจากไหนวะ อ๋อ รู้ละ ตัวในเคโรโรนะ คือวันนี้ผมไปเจอมันแล้วผมเคืองไง อาจจะติดปากนะ <laughs> ขอไปด้วยนะครับ ชิโนบุนะ ผมก็มีตัว damage อีก ปั้นแม็กด้วย ไม่น่าปั้นแม็กเลยตอนนั้นนะ แต่ก็นั่นแหละ ที่บอกว่าไม่น่าปั้นแม็ก เพราะว่าตัวมันตีเบานะ ไม่ใช่ตีเบา โอ้ย อะไรวะ skill มันก็แรง แต่มันไม่กว้างครับ มันตีเฉพาะแท้งนะ คือไอชิโนบุเนี่ยมันจะโจมตีเฉพาะตัวข้างหน้าอย่างเดียวนะครับผม ข้างหลังมันไม่ค่อยโดน คือเอาง่ายๆคือ skill damage มันไม่กว้างนั่นแหละ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบแย่นะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็ใช้งานได้อยู่บ้างนะ แบบว่าถ้าเจอพวกตัวธาตุน้ำปะ น้ำชนะไฟ ไฟชนะไม้ ไม้ชนะน้ำ โอเค ถ้ามันเจอแท้งธาตุน้ำมันก็จัดการให้เราได้นะ มันก็ดีนะ แต่มันก็แค่แบบเสียดายนะที่ skill มันไม่กว้าง แล้วมัน skill มันกว้างนี่มันจะดีมากนะครับ โอเค พักไว้ก่อนแล้วกัน ผมทีมไม่ไหวแล้ว โอเคครับ แล้วก็ขี่ปนาวุธยัดหน้าไปหนึ่งที โห ดูดิ ตายเกิดกันเต็มเลยครับผม ฝั่งตรงข้าม ผมมีกอบลินเหมือนเราไง แต่แล้วไง เราก็มีเหมือนกัน นะครับผม ฝั่งนู้นเขามีอะไรอะ อะไรวะ จำไม่ได้ละ มีริมแม็กนะครับผม อาจจะเล่นยากนิดนึง แต่ก็ชนะได้นะครับ โอ้โห เราไอ้นี่ไง เอามีดปาแม่งเลย กดหน้าป้อมแบบนี้ยังไงก็ชนะนะครับ ดูคิง ดูคิงด้วย คิงเนี่ยผมอยากถอดออก แต่แม่งไม่มีอะไรมายืนแทน ก็คงต้องหา damage ไหวพริบนะครับ ธาตุไฟตัวอื่นมาลงเลยแล้วมั้ง แต่เสียดายที่ ไม่ใช่เสียดายต้องบอกว่า แต่มันไม่มีตัวอะไรมายืนแทนมันได้จริงๆครับ เพราะว่ามันมี skill เนี่ย อัญเชิญดอกไม้ยักษ์เนี่ย มันดีนะ ถ้าได้ธาตุแสงธาตุมืดไอตัวอะไรอะ ไออะไรวะ โคนี่พนันอะ ถ้ามีก็ดีนะ มายืนแทน เพราะว่าผมเบื่อ <laughs> เพราะว่าตัวมันแบบเสียดายที่มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่า skill แรกเนี่ยมันทะลุอมตะก็โกงนะ แต่เอาจริงๆไม่ทะลุอมตะก็ damage แรงนะ มันก็ใช้ได้นะ ก็แค่ต้องหาตัวแบบที่มันล้างอมตะให้นะครับ ซึ่งมันก็เนี่ยผมก็มีหลายตัวนะฮะ แต่ว่าผมไม่ได้เอาบอสเข้ามาแล้วนะ บอสเนี่ยมันจะล้างแบบ คือมันไม่ใช่ล้างธรรมดานะ มันไม่ใช่ skill ทะลุอมตะธรรมดานะ มันเป็นการล้างอมตะไปเลยนะครับผมแบบทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ย buff อมตะไม่ติดนะ แต่ว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยเนี่ยมันทะลุอมตะเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ล้างอมตะให้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันตีโจมตีโดนเนี่ย แล้วแบบอย่างเช่นตัวเนี้ยมันเป็นตัว stun ใช่ไหม ถ้าสมมุติว่ามันตีทะลุอมตะปุ๊บ มันก็ติด stun ใช่ปะฝั่งตรงข้ามก็จะทำการแบบเหมือนโดนล้างอมตะออกอะ แล้วก็แถมติด stun อีกนะครับ ก็ไม่มีเวลาให้แบบ เขาเรียกนะ buff อมตะใช่ไหมไม่มีเวลาให้ฝั่งตรงข้ามได้ buff อมตะเนี่ยมันก็ใช้แทนกันได้เนาะ เนี่ย มันก็ใช้แทนกันได้เมโลดัสกับ ไอเอลิสใช่ปะ สองตัวนี้ก็ ถือว่าเป็นล้างอมตะแล้วกันผมก็นับว่าเป็นตัวล้างอมตะแล้วกัน แต่มันไม่ใช่ล้างอมตะเนาะแค่ทะลุอมตะ แต่ว่ามีซีซีก็เลยทำให้แบบ คิงผมยังใช้งานได้อยู่นะ แต่เสียดายเนาะไม่รู้อะ อนาคตยังไงต้องถอดออกอยู่แล้วแน่นอนนะ แต่ก็ไม่อยากถอดออกเลย แต่อนาคตนั่นแหละ พูดเฉยๆนะ แล้วก็ทีมผมเนี่ยขาด damage ธาตุน้ำนะ ถ้าได้ damage ธาตุน้ำมาใหม่เนี่ย บอกเลยว่าทีมผมจะโหดมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนโคโลโบผมหวังไว้นะ ว่าจะมีตัวไหวพริบก็ได้ หรือว่าว่องไวก็ได้ที่เป็นโกงๆอะ damage ธาตุน้ำแรงๆนะครับผมเอามาให้ผมได้ใช้สักที ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่าด้วยนะ อย่าว่าแต่มันจะเอามาเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะเก็บตัวเนี้ยไปสุ่มนะครับ เก็บได้ 20 แล้ว ผมจะไม่สุ่มไอโคโลโบรอบนี้เนาะ โคโลโบอะไรวะ Ranger ใหม่โคโลโบ <laughs> กูพูดเลย วันนี้ผมพูดผิดเยอะมากนะฮะ ต้องขออภัยด้วยนะ อยาก <laughs> มันก็อยากได้ตัวนี้ชิบหายเลยจริงๆแต่ช่างมันแล้วกัน นะครับผม เพราะว่า <coughs> มันเป็นตัวที่ผมถ้าผมสุ่มได้ก็อาจจะยังไม่เอาลงนะ หรืออาจจะเอาลง เพลงเอ้ยอะไรของผมวะเนี่ยงั้นวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมวันนี้ผมรั่วอะไรก็ไม่รู้นะ พูดผิดพูดถูกแม่งแบบทุกวินาทีเลยนะครับ หวังว่าจะไม่รำคาญคงรำคาญไปแล้วแหละ งั้นวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมบ๊ายบายครับ